สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะจากน้ำหนัก 118 กิโล ตอนนี้เหลือ 102 กิโล ลงมาทั้งหมด 16 กิโลนะครับ ก็ กางเกงตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากไซส์ 44 ตอนนี้ 38 นะครับ 38 ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ 38 หลวม 38 หลวมนะฮะ
ทำไง ทำไงครับ
นิลีนครับ
กินนิลินกับ
กินนี้ผมกินนิลีนตัวเดียวยังไม่ได้กินเซเลนเซ่เลยนะฮะนิลีนตัวเดียวนะครับ
กี่เดือนครับ
น่าจะเดือนได้มั้งเนาะเดือนไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะฮะก็คือหลังจากที่กินไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า จากเมื่อก่อนนะฮะที่ อ้วนนะฮะก็ต้องน่าจะเป็นเพราะบวมนะ <laughs> บวม <laughs> ตอนนี้ก็นะลำไส้ปลอดโปร่งนะฮะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อ้วนมากนะครับแค่อ้วนเฉยๆนะครับ <laughs> ก็ นิลินช่วยได้ครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย